สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องปอค่ะ วันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบสวยๆ สีหวานๆ น่ารักน่ารักมาแนะนำค่ะ วันนี้แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะเส้นละ 40 เซนติเมตรนะคะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ถึงตรงรอยที่แม่เหมียวจะพับนะคะ ก็คือ 10 เซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้ววัดเสร็จแล้วเราก็พับลงไปนะคะ เส้นที่ 1 นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เป็นฐานนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่ 2 นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เรานำมาคล้องเส้นที่ 1 ลงไปนะคะ เส้นที่ 3 นะคะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เราก็คล้องเส้นที่ 2 ลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่ 4 นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ จะสอดมาจากทางซ้ายมือนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่ 1 นะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ เส้นที่ 4 นะคะ ให้กว้างๆนะคะ แล้วกางออกนะคะ เพื่อรวบปลายหางของเส้นที่ 3 นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราดึงให้กระชับค่ะ แม่เหมียวจะใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ เราพับไปที่ซ้ายนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ เราจะสอดมาทางขวาสอดเข้ามาตรงกลางในรูเส้นที่ 1 นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากด้านบนนะคะ เราสอดลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ เราสอดไปที่ซ้ายนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปนะคะ ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ เราสอดไปนะคะ ที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวจะทำเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงไปด้านล่างนะคะ ลงไปสอดที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ เราดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปแม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นที่อยู่จากทางด้านหน้าเรานะคะเราจับปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงมาสอดนะคะ ที่ด้านล่างของฐานนะคะ แล้วเราดึงไปให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะจับมานะคะทางขวามือนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงมาสอดนะคะที่ด้านล่างของฐานนะคะแล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะแม่เหมียวจะทำจากเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือเรานะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะวนกลับมานะคะด้านล่างนะคะแล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ นำมาสอดที่กรวยที่2นะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเราจับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแล้วก็จับปลายริบบิ้นกลับลงมาสอดนะคะที่กรวยที่2ค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาออกกรวยที่3นี่นะคะ ปลายริบบิ้นออกกรวยอีกกรวยหนึ่งนะคะนี่นะคะ เราดึงออกมานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเส้นต่อไปนะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะก็คือเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมานะคะด้านล่างนะคะ แล้วก็จับ เอาริบบิ้นเส้นอื่นลงมาก่อนนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงมาสอดนะคะด้านล่างนะคะตรงกรวยนี้นะคะ กรวยถัดไปนะคะ นี่นะคะปลายริบบิ้นออกมาแล้วนะคะเราดึงออกมาค่ะ ก็เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะเราจับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมานะคะด้านล่างค่ะ แล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะด้านล่างสอดลงไปนะคะที่กรวยนะคะที่กรวยถัดไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ก็เหลือเส้นสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะดึงทีเดียวนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานของกรวยถัดไปนะคะอันนี้กรวยสุดท้ายแล้วนะคะปลายริบบิ้นจะออกมาอยู่ด้านล่างนะคะทีนี้เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ อันนี้แม่เหมียวเริ่มเส้นสุดท้ายเป็นเส้นแรกนะคะเส้นที่สองก็ตามมานะคะ จับกลวยนี้ไว้ด้านบนนะคะแล้วเราก็ดึงนะคะ เส้นนี้ก็เหมือนกันนะคะจับกลวยไว้ด้านบนนะคะแล้วเราก็ดึงออกมาค่ะ อันนี้ดึงอันนี้นะคะ อันนี้ก็ดึง อันนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกลีบดอกที่สวยงามนะคะ พอเราดึง เท่ากันแล้วนะคะเราก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่เหมียวก็จะทำเส้นที่อยู่ด้านบนเรานะคะจับริบบิ้นนะคะจับ ริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมานะคะแล้วสอดลงไปนะคะ ที่ใต้ล่างกลวยนี้นะคะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาด้านล่างนะคะเราก็ดึงออกมาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเส้นต่อไปนะคะก็คือเส้นที่อยู่ทางด้านบนนะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะด้านล่างแล้วสอดลงไปนะคะที่ใต้ล่างกลวยนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านล่างนี้นะคะ นี่นะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นนี้นะคะจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นสุดท้ายนะคะเราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ใต้ล่างกลวยนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวจะ จับปลายริบบิ้นนะคะจากด้านบนเราก็สอดลงมานะคะด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะจากทางขวานะคะสอดไปที่ซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างนะคะสอดขึ้นไปนะคะด้านบนนะคะ แล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะจากซ้ายนะคะเราก็สอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นลายที่น่ารักมากเลยค่ะสีก็สวยด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำตามแม่เหมียวดูนะคะถ้าชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ